สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ บ่าวซนพาพี่น้องมาเบิ่งความสวยความงาม ของ ดอกไม้นะครับ ดอกหญ้าจากธรรมชาตินะครับ ที่เกิดในช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ พี่น้องซึ่งงามงามนะครับ งามอีหลีพี่น้องนะครับ ในเขต อุทยานภูผายนนะครับ พี่น้อง ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นเขตของจังหวัดมุกดาหารพี่น้อง นี่นะครับ คือทุ่งดอกหญ้านะครับ ดอกข้าวพันก้อนนะครับ พี่น้อง สวยนะครับ พี่น้องนี่ข้างหลังนะครับ พี่น้องเห็นนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ว่า เป็นเขตอุทยานภูผายน ในโซนทาง อำเภอดงหลวงนะครับ พี่น้องอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่คือทุ่ง ดอกข้าวพันก้อนนะครับ ดอกหญ้านะครับพี่น้องที่มีความสวยความงามนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนนำนะครับ บ่าวซนพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ความสวยความงาม ล่อให้พี่น้องมาสัมผัส กับความสวยความงาม สัมผัสอากาศหนาวเย็นนะครับ ในช่วงเช้า หมอกจะลงนะครับ เป็นดอกหญ้าที่มีความสวยความงาม นะครับ สวยงามอีหลีนะครับ นี่คือดอกข้าวพันก้อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ และยังมีนี่นะครับ หมอกบวายนะครับ นี่แดงแดงแดงๆนะครับ ที่เกิดตาม พื้นที่นะครับ แซมกับ ดอกหญ้าเขาพันก้อนนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ นี่คือหมอกบวายนะครับ แดงๆความสวยของเขานะครับ สวยอีหลีพี่น้อง ในเขตอุทยานภูผายน พาพี่น้องมาชมนะครับ เป็นพื้นที่ที่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดมุกดาหาร พอสมควรนะครับ พี่น้อง ก็คือออกมาจาก จังหวัดมุกดาหารมาอำเภอดงหลวงนะครับ เป็นระยะทาง 70 กิโลเมตรนะครับ จากตัว จังหวัดออกมาถึงอำเภอดงหลวง ตามถนนหมายเลข 2287 นะครับ มาถึงเขตตำบลพังแดงนะครับ พี่น้อง อำเภอดงหลวง เป็นเขตอุทยานภูผายนเข้ามา ลึกๆนะครับ จะมาพ้อกับความสวยความงาม นี่ก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ นี่คือดอกดุสิตาพี่น้อง ดอกสีม่วงๆนี่นะครับ สวยงาม นี่คือดอกดุสิตานะครับ พี่น้องก็จะได้พ้อพบ กับดอกไม้สวยๆงามๆในพื้นที่นะครับ มีดอกดุสิตานะครับ จรัสจันทรนะครับเหลืองๆคือจรัสจันทรนะครับพี่น้อง ดุสิตาจรัสจันทรนะครับ นี่ก็คือ หมอกบัววายนะครับหรือบัวหิมะพี่น้องนะครับก็ออกดอกให้ชมในช่วงนี้สวยงามเลยนะครับ สำหรับบัวหิมะนะครับจะมีดอกหญ้าที่ให้ความสวยงาม นะครับ ดุสิตาจรัสจันทรนะครับคือดอกสีเหลืองๆคือจรัสจันทรนะครับสีม่วงๆคือดุสิตานะครับพี่น้อง จะได้พ่อพบกับดอกหญ้า หลายนะครับ สวยงามพี่น้องสวยงามครับดอกหญ้า ให้ได้ชมความสวยความงามเด้อพี่น้องนี่นะครับก็คือพื้นที่ที่มีความสวยความงาม ที่ให้พี่น้องได้ มาสัมผัสนะครับ อีกมุมหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารเขตอุทยานภูผายนนะครับไม่ว่าจะเป็น ดอกข้าวพันก้อนนะครับที่มีความสวยขาวเป็นทุ่งหญ้าดอกข้าวพันก้อน ดอกดุสิตานะครับสีม่วงนะครับพี่น้องเป็นล้านเลยนะครับ จรัสจันทรสีเหลืองเต็ม นะครับพี่น้อง หรือว่า สร้อยสุมาลานะครับ หรือว่า ดอกบัวหิมะนะครับ บัวหิมะหรือว่าหมอกบัววายนะครับพี่น้องก็จะมีความสวยความงามในพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นลานหินกว้างนะครับ ซึ่งเข้ามาในเขตอุทยานภูผายน เข้ามาเป็นเขตรอยต่อนะครับระหว่างจังหวัด นครพนมนะครับคืออำเภอนาแก่นะครับของจังหวัดนครพนม และจังหวัดสกลนครเป็นเขตของ อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับพี่น้องเป็นเขต อำเภอดงหลวงนะครับของจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งยังมีพื้นที่สวยๆงามๆให้พี่น้อง ได้ชมนะครับและสัมผัสอากาศหนาวเย็นกลางเต็นท์นอนจะมีลานหินนะครับ ชมบรรยากาศดีๆนะครับ จะชมความสวยความงามของ ดอกหญ้า ในปลายฝนต้นหนาวนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นำมาฝากพี่น้อง นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บรรสนนำนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ